สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ คือการปรับวิธีคิดจากการขายแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ย ไปสู่การปิดการขายที่มันได้ผลกว่า โดยเราได้แนวคิดมาจากคุณแดนล็อกนะคะ ไอเดียหลักๆก็คือ ให้หยุดขายแล้วเริ่มปิดการขาย
ครับ ฟังดูน่าสนใจนะครับ มันต่างกันยังไงล่ะครับ การขายกับการปิดการขายเนี่ย
คือความต่างมันสำคัญมากนะคะ เพราะปกติคนมักจะมองว่าการขายคือการกดดัน หรือบางทีก็แบบว่าน่ารำคาญนิดนิดนึง
ใช่ครับ ภาพลักษณ์นักขายบางทีก็เป็นแบบนั้นจริง
แต่การปิดการขายที่ดีที่เราจะคุยกันเนี่ยค่ะ มันทำให้ลูกค้ารู้สึกขอบคุณเราด้วยซ้ำที่ช่วยให้เขาตัดสินใจได้
ๆ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเปลี่ยนมุมมองไปเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าจริง ๆ คนส่วนใหญ่สื่อสารยังไม่ค่อยเก่งเลยด้วยซ้ำ แล้วคนที่ขายเป็นก็ยิ่งน้อยลงไปอีก แล้วคนที่รู้เทคนิคการปิดการขายจริง ๆ เนี่ย แทบไม่มีเลย
อืม จริงครับ มันเป็นทักษะที่ลึกซึ้งกว่าแค่การนำเสนอสินค้า
แล้วเราได้เงินจริง ๆ ก็ตอนปิดการขายได้นี่แหละ ไม่ใช่แค่ตอนพยายามขาย
ถูกต้องครับ ผลลัพธ์มันเกิดตรงนั้น
งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะว่าแนวคิดนี้มันเป็นยังไง
ได้เลยครับ คือความต่างสำคัญที่ผมเห็นคือ นักขายแบบเดิมๆเนี่ย เขาจะพยายามผลักสินค้าหรือบริการ
ผลักดันให้ซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่นักปิดการขายที่ดีเขาจะเน้นช่วยลูกค้า ช่วยหาทางออก ช่วยแก้ปัญหาจนลูกค้ารู้สึก เออ ขอบคุณเราจริง ๆ ที่มาช่วย
โห การเปลี่ยนมุมมองนี่มันสำคัญมากเลยนะคะ มันส่งผลต่อความสัมพันธ์กับลูกค้าเลย
แน่นอนครับ มันสร้างความไว้วางใจได้ดีกว่าเยอะ
มีกลยุทธ์หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาเรียกว่า value in advance
Value in advance การให้คุณค่าล่วงหน้า
ใช่ค่ะ ให้คุณค่าไปก่อนเลย เหมือนเราเข้าร้านช็อกโกแลตแล้วเขาให้ชิมฟรีก่อน
อ่าฮะ
ถ้าเราชิมแล้วชอบ รู้สึกว่ามันอร่อยมันดี เราก็มีแนวโน้มจะซื้อทั้งกล่องใช่ไหมคะ
เห็นภาพเลยครับ ชัดเจนมาก
หรือถ้าเปรียบกับศิลปะการต่อสู้ สมมุติเป้าหมายคือสายดำ มันก็ต้องมีหลายขั้นใช่ไหมคะ อาจจะ 7 ขั้นตอน
ครับครับ ตั้งแต่พื้นฐานเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ท่าพื้นฐาน ยืดเส้น ชกเตะ ไปจนถึงพลังความเร็วความอดทน
ครับผม
แทนที่เราจะบอกแต่ว่า คอร์สเราดีนะ มาเรียนสิ เราลองให้คุณค่าก่อนเลย เช่น สอนท่าพื้นฐานที่ถูกต้องให้ฟรี หรือสอนเทคนิคยืดเส้นไม่ง่ายให้ฟรีไปเลย
อ๋อ คือให้เขาได้ประโยชน์จริง ๆ ไปก่อนเลย โดยยังไม่ต้องจ่ายเงิน
ถูกต้องค่ะ
แล้วพอเขาได้ลองทำตาม ได้ประโยชน์จริง ๆ เช่น ท่าทางดีขึ้น ยืดหยุ่นขึ้น เขาก็จะเริ่มคิด ขนาดของฟรียังดีขนาดนี้ ถ้าเราจ่ายเงินเรียนเต็มๆเนี่ย มันจะดีขนาดไหนนะ
ใช่เลยค่ะ ความคิดแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเอง
นี่เป็นการสร้างความไว้วางใจที่แบบว่าทรงพลังมากนะครับ ก่อนที่จะมีการขายเกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ
มันเหมือนการทำงานหนักล่วงหน้าไปแล้ว
ใช่ครับ งานหลักมันอยู่ตรงนี้แหละ การให้คุณค่า การสร้างความน่าเชื่อถือ
งั้นพอถึงเวลาต้องตัดสินใจซื้อขายจริง ๆ มันก็จะเป็นธรรมชาติมากเลยสิคะ
ถูกต้องครับ มันจะง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องไปใช้เทคนิคกดดันหรือลูกเล่นอะไรมากมายเลย
เหมือนกับว่ากระบวนการสร้างแบรนด์ ให้ความรู้ การตลาด แล้วก็การปิดการขาย มันรวมเป็นเรื่องเดียวกันไปเลย
ใช่เลยครับ มันเชื่อมโยงกันหมด แล้วก็มีอีกหลักการหนึ่งที่น่าสนใจมากคือกฎ 10x value
10x value คุณค่า 10 เท่า หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือเราควรตั้งเป้าที่จะส่งมอบ คุณค่าที่ลูกค้ารับรู้ให้มันมากกว่าราคาที่เราเก็บไป อย่างน้อย 10 เท่า
โห 10 เท่าเลยเหรอคะ
ครับ เช่น ถ้าของราคา 100 บาท เราต้องพยายามทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันมีค่าถึง 1,000 บาท
อืม แล้วมันจะช่วยให้ปิดการขายง่ายขึ้นยังไงคะ
เพราะมันทำให้การตัดสินใจซื้อมันง่ายขึ้นมากๆครับ ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันคุ้มสุดๆเลยนะ ไม่ซื้อได้ยังไง
จริงด้วยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าได้เกินคุ้มมากๆ เราก็ตัดสินใจง่ายขึ้นจริง
ลองนึกถึงตัวอย่างศิลปะการต่อสู้ตะกี้ ถ้าบทเรียนฟรีช่วยให้เขาดีขึ้นจริง Value in Advance เขาก็จะมองว่าค่าเรียนเต็มๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่ค่าเรียนแล้ว แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ อาจจะรู้สึกว่าได้คุณค่าเกิน 10 เท่าของค่าเรียนก็ได้ 10x value
ๆ เข้าใจเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองของลูกค้าที่มีต่อราคาไปเลย มากๆเลย
สรุปแล้ว หัวใจสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนกรอบความคิดจริง ๆ ครับ การปิดการขายเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำกับใครบางคนแบบไปบีบคั้นเขา
แต่เป็นสิ่งที่เราทำเพื่อเขาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับทำเพื่อช่วยเขาแก้ปัญหา ช่วยให้เขาตัดสินใจในสิ่งที่มันดีกับเขาจริง
การให้คุณค่าล่วงหน้า value in advance กับการส่งมอบคุณค่า 10 เท่า 10x value นี่คือหัวใจหลักเลย
ๆ ใช่ครับ นี่แหละคือการปิดการขายที่ยั่งยืน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วย
ฟังดูดีมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากชวนให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า หลักการให้คุณค่าล่วงหน้าเนี่ย นอกจากเรื่องซื้อขายแล้ว เราจะเอาไปปรับใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง
อืก็น่าสนใจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือการสร้างความสัมพันธ์ต่างๆ ถ้าเราสร้างความไว้วางใจให้คุณค่าไปก่อน ก่อนที่จะร้องขออะไร มันจะมีพลังหรือสร้างผลกระทบที่ต่างออกไปมากน้อยแค่ไหน
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากครับ
ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ